มาแล้วทีมพ่อพ่อเจ็ดสิบประจันบาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ชัยรอถ่ายพร้อมกัน
มาดิ จะไปถึงบ้านมี
ว้าว
ไม่ไม่ว้าวหรอก
วันนี้มามาเต็ม steam เลย
คนอีกแล้ว
พี่เหนือมาพี่พี่
กล้อง รอพ่อด้วยไหนอ่ะ
เพื่อนป่ามดนี่รุ่นพี่ป่ามด เอามองกล้องมองกล้องเอามองกล้อง
แล้ว แล้วกล้องของพ่อพ่อมีป่ะ อันนี้ของใคร
อ่า
เดินตามเจ้ามันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือน ตากลมเจ้าคงเหมือนดังคมมี สบตาเหมือนดังภาพอิงฟ้า แดงเหมือนดังกองแห่งเพื่อน บ้านเรือนของเจ้า
เอาสู้เขาสู้เขาสู้เขา เออ
วันน้อง ยอมตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้อง
สักการ
ฟังหัวเจ้า คงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เธอไม่กล้าพูดจาสักที มาเป็นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะไม่เสีย เพียงน้องคงจะคงน้อง พี่จนเหมือนคนจากจากน้ำมา หนักเบา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องเดินไปแล้วนะคราวนี้นั่งอยู่นี่แหละ นั่งเต้นอยู่นี่แหละ เออเดินไปไม่ไหว <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่น้องท่านเข้าสู่ภายในนะครับอันนี้ว่าเป็นเช็คเศร้านี้อันนี้เหรียญนี่หลีเลยพี่น้องครับพี่น้องที่ อยู่ทางชลบุรีพี่น้องทางกทมทางสมุทรปราการ
เอา พ่อ
อ่า
เล่นละตีแล้วคือบ่ได้ซาวเพลงอยู่
เออ เออเรียนเลยเรียนเลยเพราะนั้นพี่น้องนะครับรีบเข้ามาเลยนะครับวันนี้ไม่ต่ำกว่าตีสี่นะครับแจ้งบอกพี่น้องเลยนะครับวันนั้นขออนุญาตอาคารสถานที่
ลาก็อยู่ได้พ่อ
เอามือนี่สิอยู่น้ำจนแจ้งเลยตีมือนี่
แม่นจ้ะ
เออเห็นไหมอุ๋งอิ๋งก็จะอยู่ด้วยโดนๆมีโอกาสมายามพี่ยามน้องมาหาพี่น้องทางชลบุรีขอบคุณทีมงานพี่กันมันแกละด้วยนะครับวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจท้องฟ้าเปิดพร้อมกับวันหยุดด้วยวันนี้อ่านะบดตัวเขียนบดเปิด ซาบาอยู่หมองกลาง ไปตกอยู่อีสานบ้านเฮาเหมือนแล้วตอนนี้นะครับพี่น้องหลายผู้หลายคนไปวานเข่าไป
เออส่งให้ยังอ่ะส่งมายัง ส่งมายังเมื่อกี้นะ
อุ้งยิงวานเข่าไป
สวยไหม
วานไปเข่า
เออ
คือว่าได้เข่าจักเทือมา
ส่งมาให้หน่อยดิ
บ่ได้เข้ามา
มีแต่ไปอย่างเดียวเออเอาทีมงานแมวล่าพาเพลินขึ้นเวทีนะจ๊ะขึ้นเวทีจ้ะเออได้เวลาเวลาทำมาหากินแล้ว
ฝ่ามาเด้อพี่น้องเด้อพนักงานขายเบียร์ต้อนรอต้อนรับอยู่เนี่ย
นะครับพี่น้องเข้าที่อยู่ภายนอกๆรีบๆด้วยวันนี้สมุนสมุนไพรอีกอนหมดหรือยังด้านนอก อ่ะ
พนักงานขายเบียร์รอต้อนรับแฟนคลับ
หมดแล้ว
เอฟ ซี สาวน้อยอยู่เด้อฝ่ามาครับพี่น้องครับ
เอามาให้เอามาหน่อยๆมือนี้โปรโมชั่นเนี่ยเนี่ยเบิ่งตัวกัน
ฝ่ามาครับ มือนี้มาพอมาเด้อกินเบียร์แซ่บๆกันนี่แหละครับพี่น้องครับ
เสียงเจียวเจียวฝากพ่อแม่
อ๋อ วันนี้หกก้อนสิบบาทโอ้ยก็เหมือนตัวน้องฮะวะ
ฝ่ามากครับพี่น้องครับฝ่ามากครับ
แมนหกก้อนสิบบาทมีทุกวันนะครับวันพรุ่งนี้เจอกันอยู่ที่ตลาดหัวสนามบินคือสหพัฒน์นะครับแล้วก็มือฮื้อวันดีซีไปพอกันอยู่ที่กินซ่ารังสิตนะครับพุธอีกอนมีทุกๆวันนะครับจำนวนวันละห้าสิบคนห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับจำนวนจำกัดมายามพี่ยามน้องฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับอุ้งอิงจะใส่ก่อนหรือใส่ทีหลังวันนี้
เด็กพี่พ่อพ่อ ม่วนแล้ว
ใส่ที่หลัง
เออใส่ก่อนเลย วันนี้ไม่มีใครมาสองคนพอกับลูกก็ได้ของบ่อื่นได้เพ่งสิลองไม่แม่นบ่ เออ
โอ้
โอ้ยผีหน้าตัวใดโดนใจมาก นี่บ่อันอันนี้บ่ปลาตีนหนึ่ง
อ้าว
อุ้งอิงเคยเห็นปลาตีนไหมลูก
ตั้งแต่ไม่ใส่สูทสีแดงโอ๊ย
ฝ่ามาเด้อพี่น้องเด้อฝ่ามาครับ
สวยปะ
โอ้ยยังไงยังกล่าวว่าสวย
เอา
เอฟ ซี แฟนคลับเริ่มมาแล้วเห็นบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพรก็ขึ้นมา
มาแต่เว้นครับ
พร้อมแล้วไป
รอบที่แล้วนะฝนตกย้อนเพราะโดนได้ร้อง
เพราะว่า
มาเถิด
เพลง
มื้อนี้เลิกตีสี่ครับพี่น้องครับ
มันรอบนี้มันจะฝนตกย้อนเงาะนี่แหละ
ไม่ตกวันนี้ไม่ตกท้องฟ้าเปิดท้องฟ้าแจ่มใสครับรอบๆบริเวณไม่มีฝนเมื่อคืนแรงมาตลอดทั้งคืนฝนบ่ตกลิ้นซื่อๆคืนนี้บ่ตกเอาอุ้งวันนี้ใส่ก่อนเลยลูกขอหนึ่งเพลงก่อนมาเปิดหัวใส่ก่อนแม่ล่าข่อยบ่ทันได้แต่งตัวแล้วอยู่เขียนคิ้วเขียนตาอยู่บ่เออเอามาใช่ไหมสั่งขายยังอยู่เสียประกาศซื้อก็ติไม่มาเออนี่พอมันมาแล้วเห็นบ่ได้คือกันบ่อุ้งอิง
เลิกตีสี่
คือว่าเป็นแฝดนะจ๊ะ
แต่งหน้าอยู่
เอาเอาเดี๋ยวพ่อลูกเขาบอกกันหมดดิ
เนี่ย ฝากทานเนี่ยเนาะ
อุ้ยไปถามเนี่ยเถอะ
ทานหยัง
กูอันเจ้าเจ้าหายหัวไปเสียมัน
หายปูคนไปใส่มา
เออเออนั่นแหละอันเดียวกัน
เนี่ยเปลี่ยน
เจ้าไปเสียมา
โอพระพระผู้เฒ่าไปข้ามแดน
โอ
ไปอีกแล้วเอาผมว่าสบายเนี่ย
้มาแล้วมาแล้วแฟนคลับ เอฟซี เริ่มทยอยแล้ว
ว่าสบายพระ ไปอ่าข้ามแดน
พาแฟนไป
ข้ามแดนไหม
มีจักคน
ข้ามแดนไป
ไปยังไปยังคน
ไปสองคน
ไปสองคน
กูกับแม่มึง
แต่ว่าแต่ว่าหลายคน
ไม่อยากแกน้ำกูเดี๋ยวพ่อกับลูกสู้กับบอกกันเพื่อที่เราเอาวันนี้เก๋จะร้องเพลง
สวัสดีพี่น้องครับ
นานๆครั้งนานๆทีแอดดี้มาหน้าเวทีบ่ใครได้ร้องเฮ้ยร้องเพลงไหนเขาฟังจากบ้านนี่แหละ
อืม แล้วลองมวนได้พอขนาดแล้วไม่มีแขวอ่ะ
กูไม่ได้เอาเชลล่อมาปอบนี่นะ
เออเอาปากก็ได้ร้องเพลงไหน
เอา
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ
ที่ถนัดที่สุดนะ
อ่า
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ